สวัสดีครับ วันนี้เจอกับน้องเบียร์สี่คูณสี่อีกแล้วนะครับ วันนี้ขออนุญาตขายรถป้ายแดงสักคันนะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi triton นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ยังไม่จดทะเบียนเลยครับคันนี้นะครับ รถใหม่ป้ายแดงโชว์รูมนะครับ รถสวยเดิมทั้งคัน คือรถมันยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ก็ ไม่มีริ้วรอยไม่มีอะไรอยู่แล้วครับ ไมล์ตอนซื้อมา ห้าสิบเอ็ด กิโลเองครับ ตอนนี้มัน หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลแล้วผมขับไปใส่พวกชุดแต่งพวกยางพวกอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เบิกใหม่หมดทุกอย่างเลยนะครับ กันชนท้ายคิ้วล้อยางนะครับ ล้อ กระทะออฟโรดนะครับ แล้วบันไดข้าง นะครับ แต่งให้หล่อๆเลย แล้วก็ราคาขายแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถูกสุดแล้วครับคันนี้นะครับ เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลยครับ นี่นะครับ รถปี ยี่สิบสอง ไมล์แค่ร้อยกว่าโล ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ผมคันนี้ผมไม่ต้องให้ดูพวกเม็ดอาร์คพวกอะไรนะครับ คันนี้เพราะรถมันยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยครับ ผมขายแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์ตกแต่งพร้อมนะครับ คันนี้ฟิล์มยังไม่ได้ติดนะครับ เพราะว่าเป็นรถใหม่ นะครับ นี่ นะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดเต็มนะครับ ผ่อน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ออกรถ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ อ่ะ ลองมาดูอุปกรณ์ตกแต่งกันครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นล้ออ่า ล้อกระทะเขาเรียกว่าทรงอ่าระฆังคว่ำนะครับ ล้อกระทะออฟโรดนะครับ แล้วก็ยางlensoใหม่ เบิกใหม่ ล้อกระทะนี้ไม่ได้ถูกนะครับ หมื่นสองพัน นะครับ ล้อกระทะนี้นะครับ เป็นล้อกระทะออฟโรดนะครับ ไว้สำหรับบรรทุกไว้ลุย พวกนี้จะทนกว่าแม็กเยอะมากเลยครับ ที่ผมเลือกใส่เพราะว่าลูกค้าส่วนมากเอาไปบรรทุกปาล์มหรือบรรทุก พืชผลทางการเกษตรใช้ใช้การบรรทุกที่หนักนะครับ ผมเลยเลือกตัวนี้ให้นะครับแม็กนี่เจอบรรทุกสองตันสามตันไปจ้ำเนินอะไรเงี้ยแตกนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีทางครับ ไม่แตกแน่นอนครับ แล้วก็ดูดูสวยด้วยนะครับนี่ นะครับ แล้วก็ซุ้มล้ออันนี้ ตรงรุ่นนะครับ มี ลายน็อต เรียกว่ามีมีมีน็อตมาให้ด้วยนะครับ ก็สวยๆเลยครับคันนี้เอาไปใช้ ไม่ต้องแต่งอะไรครับ เสร็จหมดแล้วครับ ผมแต่งให้นะครับ แล้วก็ราคาผมลดลงด้วยคันนี้ผมขายแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับนี่ ไม่แค่ หนึ่งร้อยสิบห้ากิโลนะครับ แล้วก็เครื่องเสียงเป็นตัวใหม่เลยนะฮะตัวนี้ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นตัวใหม่นะครับหก speed เกียร์ four ถุงนะครับ ยังอยู่ครบเลยยังเหม็นใหม่อยู่เลยครับคันนี้ยังไม่ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่ะ ดูช่วงล่างนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ เลขถังยังเคลือบน้ำยาไว้เลยนะครับดูล้อนะครับ สวยๆเลยครับ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยครับ ออกรถแค่ หมื่นเก้าพัน ผ่อน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงครับ ดูช่วงล่าง นะครับ รถยังไม่ผ่านการใช้งานมานะครับ สวยครับคันนี้นะครับ สนใจก็มาดูมาทดลองขับอะไรได้ครับ ก็เหมือนรถใหม่ป้ายแดงทุกอย่างนะครับ เนี่ย กันชนนะครับ liner เขามีมาให้แล้วนะครับ liner ตัวนี้ นะครับ นี่กันชน ทรงคลาสสิกออฟโรดคลาสสิกนะครับ ตัวหนึ่งก็ หกพัน กว่าบาทแล้วครับกันชน นะครับ ตัวนี้มี diff lock ให้นะครับ ปี ยี่สิบสอง นะครับ ดูรถ สวยๆเลยฮะ ยางใหม่ ล้อใหม่ ชุดแต่งใหม่ ป้ายแดงครับ ขออนุญาตขายป้ายแดงแล้วกันครับคันนี้ พวกเม็ดอาร์คเม็ดอะไรไม่ต้องดูนะครับ เพราะว่ามันมันเป็น รถใหม่ป้ายแดงนะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งาน ริ้วรอยอะไรไม่มีนะครับ คันนี้ สภาพแบบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ ขนาด Eco Sticker นะฮะ ยังไม่ได้ลอกออกเลยครับ ตัวนี้จะติดมาจากโรงงาน Mitsubishi นะครับ ก็มันจะบอกพวกเครื่องยนต์ พวกอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ แล้วก็คาร์บอนที่ปล่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้จะมาในรถใหม่ แต่ถ้ารถมือสองจะไม่เจอนะครับ เพราะว่าเขาจะลอกติดฟิล์มไปแล้ว นะครับ ผมก็เลยไม่ลอกออกเลยก็ขายอย่างนั้นเลย นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาแล้วครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผมว่าดูดูดุนะ ดูหล่อนะรถตัวเนี้ย นะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะถูก มากนะครับ ราคานี้ สรรพคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับ สเปคไม่ต้องพูดถึงครับ เพราะว่ารถใหม่ป้ายแดง นะครับไททันมันมันสายลุยอยู่แล้วครับ สายแรงสายลุยนะครับ แล้วก็แข็งนะผมว่ารถไททันนะครับ โซนใต้เขาจะใช้ในบรรทุกพวกปาล์มพวกอย่างเงี้ยกระบี่ภูเก็ตนี่ผมขายไปเยอะมากกระบี่ภูเก็ตนะครับตรัง นะครับชุมพรนะมากี่คันไม่เคยเหลือเลยไททันนะครับ ด้วยราคาผมขายเนี่ยผมว่าผมขายถูกกว่าท้องตลาดเยอะนะครับ ราคานี้รถใหม่ถ้าที่อื่นขายกันคงไม่ได้หรอกครับ ราคาชุดแต่งอะไรด้วย ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ไม่มีใครขายแน่นอนครับ ดู หล่อแบบ หล่อจริง ผมแต่งเสร็จผมยังโอ้โห พอแต่งเสร็จมันหล่อมากเลยตัวเนี้ย ดู ใช้ยาวๆเลยครับ ซื้อสด ก็ได้นะครับ เอาชุดจดไปจดเป็นชื่อ ผู้ซื้อได้เลยนะครับ สวยแบบ หล่อจริงคันนี้นะครับ อ่ะดูห้องเครื่องสักนิดนึงไหมครับว่ารถใหม่ป้ายแดงอ่ะห้องเครื่องจะเป็นยังไง ห้องเครื่องนี้แห้งมากเลยครับ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องนิดนึงนะครับ ใครหาไว้บรรทุกปาล์มเข้าสวนบรรทุกทุเรียนนะครับชุมพรก็ขายไปหลายคันนะไททันเนี่ยชุมพรก็ประมาณ เกือบสิบคันนะครับไททัน นี่นะฮะนี่คือ ห้องเครื่องของรถใหม่ป้ายแดงนะครับ อ่ะ ดูได้เลยครับแห้งๆสนิทสนิทเลยฮะ ถ้าลูกค้าโทรมาถามว่ารถเป็นยังไงมั่งเนี่ยผมอธิบายไม่ถูกนะครับคันนี้ ให้ลูกค้าจินตนาการเป็นรถใหม่ป้ายแดงแล้วกันครับเพราะว่ามัน มันยังไม่ใช้งานนะครับผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง พี่ก็จินตนาการเป็นรถใหม่ป้ายแดงแล้วกันครับ ว่าเออเหมือนซื้อรถใหม่ป้ายแดงแล้วกันนะครับสามารถขับป้ายแดงไปได้เลยนะแต่ป้ายแดงต้องคืนผมนะครับ ป้ายแดงนี่ผมของผมนะครับเนี่ย หล่อๆนะครับห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท นะครับ รถใหม่ป้ายแดงให้ดูวนให้ดูอีกรอบหนึ่ง หล่อๆนะครับ ช่วงล่าง ไม่มีดินเปื้อนนะครับเพราะเรายังไม่ได้ลุยอ่ะเดี๋ยวผมมุดให้ดูข้างล่างอีกสักรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับยางอะไร พร้อมนะครับ ถูกครับราคานี้หายากครับ ราคาผม ผมตั้งถูกกว่าท้องตลาดเยอะครับจริงๆราคารถผมตั้งไม่ได้เผื่อต่อเลยครับลูกค้าบางคนต่อผมเยอะผมบอกอย่าต่อเลยครับผมกำไรน้อยมากครับรถแล้วก็หายากตอนนี้ยิ่งโฟวินนี่แบบหายากมากนะครับก็มีอยู่ สองสามคันนะครับรีโวก็มี นะครับมีสีเทาสีขาวสีเทาสองคันสีเทาติดจองไปแล้วคันหนึ่งนะครับยังไงถ้าสนใจก็โทรมาหาน้องเบียร์ได้นะครับเบอร์ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม เจ็ด สี่ เก้า สี่ สองมีบริการไฟแนนซ์เซ็นทั่วประเทศนะครับดูรถและทดลองขับรามคำแหงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดทับหนึ่งนะครับยังไงขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ